ครับผมหลังจากที่เรากลบปุ๋ยเสร็จนะครับ ก็ เปิดน้ำเข้าร่องนะครับ อันนี้ใช้ น้ำระบบโซลาร์เซลล์นะครับดันมาตรงโน้นก็ประมาณ เกือบ150 เมตรเนาะนะครับ ก็ถือว่าไกลพอสมควรแต่ว่าใช้ ดูดขึ้นแท่ง นะครับเนาะขึ้นแท่งน้ำแล้วก็ปล่อยให้ แรงดันนะครับลงมาเนาะเพราะว่าถ้า สูบมาโดยตรงเดี๋ยว submerse มันจะ หนักเกินไปนะครับแต่ตอนนี้เปิดน้ำเข้าร่องนะครับเนาะ ก็ใช้วิธีการปักดำนะครับ ปักดำต้นกล้า นะครับเนี่ยก็เดี๋ยวเปิดน้ำเข้าร่องเสร็จก็ เอาต้นกล้านะครับ ไปถอนต้นกล้ามาปลูกนะครับ อันนี้เราถอดไปนะครับเนี่ยอันนี้ต้นกล้านะครับ อันนี้เพาะใส่ถาดเพาะ นะครับ200 หลุมนะครับ อัตราการงอกก็ถือว่า 90% เนาะ นะครับ เราก็เลือกเอาต้นที่มันสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ปกติก็คืออายุประมาณ 12-14 วันนะครับแต่อันนี้ประมาณ 10 วันนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ รากก็ถือว่ายาวแล้วนะครับ การถอดไปแบบนี้มันก็สะดวกเวลาเราเอาไปปลูกนะครับ เราไม่ต้องยกถาดไปนะครับ ส่วนต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์นะครับเนี่ยอย่างพวกนี้นะครับ ต้นเล็กนะครับ ต้นไม่แข็งแรงเราก็ยังไม่เอาเนาะ นะครับเดี๋ยวเราคัดเอาต้นที่สมบูรณ์นะครับ เวลาเราไปปลูกมันจะได้ ต้นสม่ำเสมอแล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับผม ครับหลังจากเราเข้าน้ำเนาะแล้วก็มาปลูกนะครับ ก็ หลังจากที่ถอนต้นกล้าเสร็จนะครับ อันนี้ต้นกล้าที่ เพาะไว้นะครับ ก็ไปถอนมาแล้วก็ ไปถอดมาเลยเนาะนะครับ จะได้สะดวกนะครับ ไม่ได้นำมาทั้งถาดเพาะนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาปลูกเนาะนะครับ ระยะปลูกก็ อยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ ไม่ถี่ไปแล้วก็ไม่ห่างไปนะครับเนี่ยมาดูตัวที่ปลูกเสร็จ นะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกนะครับ หลังจากที่เปิดน้ำเข้าร่องแล้วก็มาทำการ ปักดำต้นกล้านะครับ มันจะได้ สะดวกเนาะ นะครับ คราวนี้นะครับเนี่ยวัสดุ เพาะนะครับที่ติดกับจอกมาตัวนี้เวลาเราปลูกเราต้องกดลงให้มิดเลยเนาะนี่ฮะแค่นี้ นะครับ เวลาเราปลูกก็คือกดลงให้มิดขี้จอกนะครับ หรือ เนี่ยก็บีบๆเนาะ นะครับ มันจะได้รักษาความชุ่มชื้นนะครับ ส่วนจอกหมักตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นปุ๋ยนะครับที่ติดตัว กับ ต้นข้าวโพดมาเห็นไหมฮะเนี่ยนี่คือระยะปลูกก็ประมาณคืบเศษๆเนาะ นะครับ ก็ประมาณ 25 เซนเวลาปลูกก็คือ ปลูกตรง ตรงที่เรากบปุ๋ยนะครับเนี่ย มันก็จะเป็นตอนที่เรายังไม่เข้าน้ำนะครับ ตอนที่เราใช้ไถมือนะครับ ดึงก็ดินมันจะพลิกมาฝั่งนี้นะครับ เวลาโดนน้ำมันก็จะพลิกมามันก็พอดีเป็นเนี่ยดินมันจะนิ่มๆนะครับ เวลาเราปลูกเราก็กดลงไปเลย นะครับ ก็กะประมาณเอานะครับ ระยะห่าง นะครับเนี่ยก็ประมาณ 25 เซนนะครับ ก็ไม่เกินนี้แล้วก็ไม่ต่ำกว่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าปลูก ใกล้ไปก็จะ มีปัญหาก็คือมันจะแย่งอาหารกันแล้วต้นมันจะ ไม่สมบูรณ์เนาะถ้าห่างไปมันก็เปลืองพื้นที่นะครับ เพราะว่าข้าวโพดก็ถ้าเทียบอายุก็ไม่ถือว่าไม่เยอะนะครับ ก็อายุประมาณ 75-80 วันนะครับ หลังจากที่เราหยอดเมล็ดนะครับเห็นไหม เนี่ยข้อดีของการ หยอด เพาะกล้าก่อนก็คือนี่ครับเราเลือกเฉพาะต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เวลาเราไปถอดต้นกล้ามานะครับ เวลาเราปลูกอัตราการเสียหลุมนี่ก็จะค่อนข้างน้อยมากนะครับ เนาะเพราะว่า ต้นไหนไม่ออกเราก็ไม่เอามา ต้นไหนไม่สมบูรณ์เล็กแค่แกนแล้วก็ไม่เอามานะครับ ก็ปลูกง่ายๆนะครับ เหมือนเราปักดำเลยเนาะนะครับเนี่ยเหมือนเราทำนา นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะต้นเขาจะอ่อนนะครับ จะอ่อนมาก นะครับ ปกติเวลาที่เหมาะสมในการปลูกก็คือจะเป็นช่วงเย็นเนาะนะครับ ช่วงเย็นหรือช่วงบ่ายนะครับ ประมาณบ่าย 3หรือ4 โมงเย็นเนาะแต่อันนี้ผมปลูกพื้นที่ปลูกค่อนข้าง เยอะนะครับ แล้วก็เลยปลูกตั้งแต่เช้า นะครับ ปลูกช่วงเช้า นะครับ นี่ก็จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวพักเที่ยงแล้วก็มาปลูกอีกนะครับ ก็เพราะเป็นรุ่นแรกเนาะทำให้เวลาในการเตรียมดินการปลูก อาจจะช้าแล้วก็ น้ำนะครับในแปลงนานี้เพิ่งแห้งก็เวลา ปลูกก็เลยต้องเร่งรีบเพราะต้นกล้าเขาจะโต นะครับ แต่ปกติแล้วนะครับ ถ้า รุ่นต่อๆไปก็ส่วนมากช่วงเช้าก็จะเตรียมแปลง นะครับ ก็คือ ใส่ปุ๋ยนะครับเนาะใส่ปุ๋ยแล้วก็ กลบปุ๋ยไว้รอนะครับเนาะช่วงประมาณ บ่ายนะครับ ประมาณบ่ายโมงบ่าย 2 โมงก็จะไปถอนต้นกล้านะครับแล้วก็ถอนต้นกล้าเสร็จก็มา เข้าน้ำนะครับ เข้าน้ำเสร็จก็ปลูกก็ช่วงประมาณบ่าย 3นะครับ เสร็จก็ประมาณ4-5 โมงเย็นมันก็ ต้นข้าวโพดมันก็จะมีเวลาพักฟื้นในช่วงกลางคืนนะครับ ตื่นเช้ามามัน ก็จะสดชื่นนะครับ เนาะอันนี้ก็ ปลูกอันนี้ก็ จะโดนแดดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าดินมันชุ่มอยู่แล้วก็ต้นกล้าข้าวโพดเราก็ เวลาเราเพาะเราก็ค่อนข้างอย่าโล่งแจ้งอยู่เนาะนะครับ แค่คลุมสแลนหรือมุ้งเขียวนะครับ 50% ให้เขาก็ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ สู้แดดได้เนาะเพราะว่าแดดช่วงนี้ก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็กดลงให้มิดขี้จอกนะครับ เพราะว่าถ้ากดไม่มิดขี้จอกก็ หมายถึงว่าจอกหมักตัวนี้นะครับเนี่ยต้องกดให้มิดเพราะว่าถ้ามันโผล่นะครับ มันโดนแดดมันจะแห้ง แล้วทำให้ต้นข้าวโพดเราแห้งตายได้ นะครับ เนี่ยก็ปลูกไปเนี่ยแบบนี้ก็สะดวกครับเราไม่ต้อง เอา ถาดเพาะมาด้วยเพราะว่าถ้าเอาถาดเพาะมาด้วยเรายกขึ้นยกลงเดี๋ยวต้นมันก็จะหักนะครับแล้วก็ถาดเพาะเราก็จะเสียหายได้ นะครับแบบนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ แค่กดลงนะครับแค่นี้ นะครับ ทำได้ทุกดินเนาะนะครับ ดินเหนียวดินทรายอันนี้สภาพดินก็เป็นดินทรายนะครับดินร่วนปนทราย นะครับอันนี้รองพื้นไปแล้วนะครับ รองพื้นตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็คือใช้ปุ๋ยสูตร16 16 8นะครับ มาหว่านแล้วก็ใช้ไถมือดึงหรืออาจจะใช้เสียมก็ได้นะครับ กลบ เนี่ย ก็ปลูกแบบนี้นะครับแต่ละรุ่น แต่ละปีที่ปลูกมาก็ทำแบบนี้ ก็ปักดำก็จะง่ายนะครับเห็นไหม เหมือนเราทำนาเลยเนาะนะครับ นี่ เหลือ2ต้นเดี๋ยว พักเที่ยงนะครับช่วงบ่ายมาปลูกต่อ นะครับ จะปลูกตั้งแต่ เพราะว่ากว่าจะ เตรียมดินนะครับในช่วงเช้านะครับ เตรียมแปลงแล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วก็กบนะครับเสร็จก็ช่วงเกือบ4 โมงเช้าแล้วก็เข้าน้ำ นะครับเข้าน้ำเสร็จก็เกือบเที่ยงแล้วแล้วก็ ปลูกได้อยู่1 2 3 4 5 6 6แถวแล้วนะครับแถวที่7ก็เพิ่ง เริ่มปลูกนะครับเดี๋ยวค่อยมาปลูกต่อนะครับ เนี่ยหลังจากปลูกเสร็จก็จะประมาณนี้ เห็นไหมครับเนี่ยระยะห่างก็จะพอดีนะครับประมาณ25เซน ระยะแถวก็ อยู่ที่ประมาณ1เมตรนะครับ เนี่ยก็ หลังปลูกเสร็จนะครับก็จะประมาณ2 สัปดาห์ถึง3 สัปดาห์ก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับส่วนต้นกล้าที่ถอดมาก็จะ เนี่ย ก็ห่อมาแบบนี้นะครับมันจะรักษาความชื้นเขาได้นะครับถ้าปลูกไม่หมดเราก็ ใช้ตัวนี้คลุมไว้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่าย นะครับเดี๋ยวมาปลูกต่อเนาะนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับมาปลูกต้นข้าวโพดนะครับรุ่นแรกของปี นะครับก็รอติดตามนะครับเนาะการปลูกการใส่ปุ๋ย นะครับตลอดจนการเก็บผลผลิตนะครับใช้ปุ๋ยสูตรไหนกำจัดแมลงอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ